สวัสดีเช้าวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูแนวโน้มทั่วไปของเหรียญแต่ละเหรียญกัน แต่ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูคุณนิกกี้กันนิดหนึ่งขอบคุณรายการแฉครับ GMM TV
ข่าวไง มันมีข่าวคริปโตอะ
ลูน่าเหรอ
ที่นั่นแหละ
ลูน่าเหรอ
ที่ผมก็เลยซื้อไป10,000
เออ
10,000 บาท เพราะเขาบอกว่า10,000 บาทเนี่ย ถ้าเดือนที่แล้วมีมูลค่าเท่ากับ50 ล้านบาท ผมก็เลยซื้อไป10,000ตื่นเช้ามาเป็นไงรู้ไหมคุณบุกโกะ 50 ล้าน
แล้วเท่าไหร่
เหลือ50 สตังค์
เป็นไงบ้างครับหลังจากรับชมรายการแฉโดยคุณนิกกี้ก็โดนไปเหลือ 50 สตางค์นะครับเรานั้นก็ยังคงจะต้องซื้อเพิ่มกันต่อไปนะครับฉะนั้นก็รอดูจังหวะถัดไปนะครับว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะตอนนี้ราคาเหรียญลงมาเหลือ 0.0042 นะครับสำหรับลูน่านะครับจากการพิจารณาโดยทั่วไปแล้วนะครับเราก็ลองเข้าไปดูหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้นั้นจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเหรียญลูน่านะครับเข้าไปดูก็จะมีการ error นะครับของ ตัวราคานะครับยังคงอยู่ที่แนวโน้มขาลงนะครับ ก็ยังคงเป็นขาลงแต่ว่า หลายคนก็ยังคงจะต้อง มีแนวโน้มที่จะ เข้าช้อนกันต่อไปเพราะว่าเราต้องการใช้ทัพพีนะครับทัพพีใหญ่ๆก็รอจังหวะให้มีปลาวาฬว่ายเข้ามานะครับก็จะเป็นแนวโน้มบวกขึ้นมาสัก เหรียญหนึ่งก็ยังคงทำให้หลายคนร่ำรวยกันไปนะครับ ยังไงเราก็รอหวยตัวนี้ต่อไปนะครับพี่น้องชาวไทยต่อมานะครับตัวเหรียญตัวนี้นะครับที่ยังคงเป็นกระแสอยู่นะครับของคุณ อีลอน มัสก์นะครับที่ เปลี่ยนหน้าตาเป็น รูปลิงนะครับตาม ชื่อเหรียญนะครับ ก็ไปดูเหรียญตัวนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 6.90 นะครับก็ถือว่าบวกขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเหรียญมาใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีแค่ indicator ไม่กี่ตัวที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ก็ยังคงไม่เห็นตัวที่เป็น indicator linear regression นะครับเนื่องจากจังหวะระยะเวลานั้นสั้นไปนะครับฉะนั้นก็จะค่อยๆเผยโฉมขึ้นมาครับประเด็นก็คือวันนี้ มีการบวกขึ้นไปถึง 6.66 นะครับอยู่ที่ 270.36 บาทนะครับนี่หน่วยเป็นบาทนะครับเพราะเราใช้อ้างอิงของ Bitkub นะครับ ใช้หลักของ Bitkub อ้างอิงนะครับถ้าจะดูตรงนี้ ดูที่เวลาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไปดูที่ 15 นาทีนะครับ จังหวะสั้นๆว่าเขาจะเล่นยังไงต่อครับ ทีนี้ก็ดูว่าจังหวะมีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปที่ 272 หรือเปล่านะครับ จุดสูงสุดตอนนี้ก็คือลงมาต่ำกว่าตรงกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยนะครับ แล้วมีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band แล้วกด แล้วก็มีราคาต่ำกว่านั้นก็หมายว่าเขาจะบีบตัว ตกลงมานะครับ ราคาจะไปที่ประมาณ 200 256 นะครับ เห็นไหมราคาก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เราก็ดูที่จังหวะของ MACD ก็คือกำลัง จะชี้ลงนะครับ เพราะนั้นอีกภายใน 15 นาทีนี้ก็ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เราก็ พิจารณาให้เห็นนะครับว่าเป็นแนวโน้มใดนะครับ แต่ถ้าจังหวะใหญ่ๆของ Time Frame Day นะครับ ก็ ยังคงที่จะค่อยๆขึ้นไปครับ Time Frame Day ครับ เราก็ดูหลายๆ Time Frame นะครับ ถ้าท่านจะเล่นสั้นๆ ท่านก็เข้าไปดูใน Time Frame 15 นาที 5 นาที 3 นาทีประมาณพวกนั้นนะครับ แล้วก็กะแล้วก็เล่นตาม จังหวะที่มันเป็นนะครับ IOST นะครับความหวังของลุงนะครับ ก็ดูพอร์ตของลุงนะครับ พอร์ตตอนนี้ลุง ก็อยู่ที่ 7,100 นะครับสำหรับพอร์ตของลุงนะครับ อยู่ที่ 1,700 นะครับ จังหวะของเขาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ 0.80 แล้วก็ราคาที่ 1 บาท แล้วก็ 1.12 คาดว่าลุงจะขายที่ประมาณ 1.12 นะครับ หลังจากที่ได้กำไรนะครับ น่าจะได้กำไรมาเป็นประมาณ 13,000 14,000 นะครับ ตอนนี้ลุงก็กำลัง มโนภาพวาดฝันไปอยู่นะครับ ว่าลุงจะได้คืนมาที่ 1.120 นะครับเป็นจุดสูงสุด linear regression ด้านบนสุดของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดระยะสั้นๆของตัวนี้เป็นยังไงบ้างเข้าไปดู 15 นาทีนะครับ เขากำลังจะทำตัวยังไงนะครับ ขึ้นหรือลงนะครับ โอเค เป็นจังหวะ แนวโน้มดีดลงนะครับ เดิมทีนั้นก็ขึ้นไปถึง 0.58 นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาที่ 0.57 นะครับนั่นก็ยังคงเป็นโน้ม sideway down จังหวะสำคัญก็คือดูที่ MACD ถ้าชี้ลงก็มันก็จะลงมานะครับ แล้วแถมจังหวะใหญ่ๆของเขาเป็น sideway down นะครับ linear regression sideway down แบบนี้ก็ต้องทำใจนะครับ จังหวะถัดไปมันจะลงมาที่ประมาณ 5 0.55 นะครับ ก็ต้องทำใจกันนะครับ แล้วถ้า 4 ชั่วโมงล่ะจะเป็นยังไง 4 ชั่วโมงก็ โอเค ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ ดีดตัวขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้จังหวะนี้คือจะลงมาที่ 0.45 นะครับสำหรับตัว IOST นะครับ เป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ อันนี้ถ้าเราดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเราดู time frame day นี่ เขาก็ยังคง sideway ออกด้านข้างไปเรื่อยนะครับ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาก็อยู่ที่เดิมก็คือเป้าหมายของเราอยู่ที่ 1.20 นะครับ แล้วประเด็นก็คือว่าจังหวะ ของ MACD นี่มียอดด้าน ฝั่งบวกนะครับ ยอดฝั่งบวกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงมีแรงซื้ออยู่นะครับ แรงซื้อมาฝั่งบวกนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ถ้าเราดู time frame day ก็ยังบอกว่ายังคงมีโอกาสอยู่นะครับ แต่ว่า time frame 4 ชั่วโมงกับ time frame 15 นาทีนั้นเขา sideway down ฉะนั้นอันดับแรกที่เขาจะเปลี่ยนแปลงก็คือเขาจะ มีราคาต่ำลงมานะครับ อาจจะลงไปถึง 0.45 นะครับ ก่อนที่ราคาจะค่อยๆ มานัดเจอกันกับตัวเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เจอกันในอีก 2-3 วันข้างหน้านะครับ ก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ เป็นเช่นนั้นนะครับโอเคนะครับ SIX นะครับ SIX เป็นยังไงบ้างครับ SIX เช้านี้ก็บวกขึ้นไป 0.0037 ครับ 0.037 ตอนนี้ก็ MACD ก็กำลังจะค่อยๆย้อนกลับขึ้นมาที่เส้นสัญญาณนะครับราคาก็ค่อยๆเกาะกลุ่ม sideway ไปด้านข้างนะครับ ทุกตัวก็อย่างที่หลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่า มันจะขึ้นตามตัว BTC นะครับ ตัว BTC ถ้า BTC ขึ้นไปสูงนะครับ พวกนี้ก็จะขึ้นตาม BTC นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับ อันนี้เป็น ADA นะครับ เหรียญ ADA เหรียญ ADA ก็เป้าสูงสุดเขาอยู่ที่ 31 บาทนะครับ เหรียญ BCH เป็นยังไงบ้างนะครับ BCH เป้าก็อยู่ที่สูงสุดเขาอยู่ที่ 1 1 11,000 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับตัวขึ้นไป ต้องติดตามตัว BTC นี้ให้ดีนะครับ BTC ตอนนี้บวกไป 10,024 บาทนะครับ ถือว่าบวกขึ้นไปแรงทีเดียวครับ ก็รอที่ BTC นะครับ ก็เป็นจังหวะ เดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวที่ว่าทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นตัวนำของ ทั้งกระดานนี้ก็คือ BTC นะครับ ก็ตอนนี้ BTC อยู่ที่1ล้าน1 10,000นะครับ ก็บวกขึ้นมา 10,000นะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆ บวกขึ้นไปเป็น1ล้าน1นะครับ แล้วก็ขึ้นไป1ล้าน2ก็ไป1ล้าน3แล้วไปสูงสุดที่1ล้าน4นะครับ ก็ประเด็นก็ ถ้าเกิดตัวนี้มีจังหวะดีดขึ้นไปก็จะมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับที่ดีดขึ้นตามนะครับในตลาดหุ้นนะครับ เราก็เอ่ยถึงนิดนึงนะครับ เพราะมันจะผูกกันอยู่นะครับ ตอนนี้ BTC ก็กำลังจะค่อยๆ ดีดกลับขึ้นไปนะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาชนตรงกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วเมื่อไหร่ที่กึ่งกลาง Bollinger Band เลยกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะมีโอกาส ดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะเป็นจังหวะของ MACD นั้น กลับมาพอดีนะครับกลับมาใกล้เส้นสัญญาณพอดี ก็จะค่อยดีดพุ่งพุ่งขึ้นไปนะครับคาดว่าในอีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้านี้ก็จะเป็นจังหวะ ดีๆที่เราจะมาเฉลิมฉลองแนวโน้มของการที่จะได้กำไรกันนะครับจากพอร์ตของลุงนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะครับเพราะตอนนี้เราต้องใช้ทัพพีใหญ่ๆเลยช้อนนะครับก็ถัดมา Dogecoin นะครับแล้วนี้ก็บวกไป 0.0321 นะครับ ตาม BTC ไปเรื่อยๆนะครับประเด็นก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ IMX เป็นไงบ้างนะครับลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับก็ตาม Bitcoin ไปนะครับราคาก็ รอ Bitcoin กลับขึ้นไปเยอะๆเขาก็จะตั้งกลับขึ้นไปกันเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับ JFIN ก็เป็นเช่นไร JFIN นะครับ JFIN ก็ตอนนี้ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นจังหวะสำหรับลุงก็จะรอที่ลุงก็รอซื้อที่ประมาณ5บาทนะครับสำหรับ JFIN อีกประมาณเดือนข้างหน้านะเดือนกว่าๆเดือน2เดือนกว่าๆเราจะรู้ว่า JFIN ก็จะลงมาที่ราคาต่ำกว่า10บาทหรือเปล่านะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับแต่ถ้า JFIN ลงมาก็ถือว่ามีหลายคนต้องระบมแล้วก็เจ็บตัวกันมากมายนะครับถึงจะช้อนยังไงก็คงจะไม่อยู่กันนะครับ ถัดมานะครับ Sandbox นะครับ Sandbox เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตัว BTC นะครับ ก็ รอกันต่อไปนะครับตัวนี้ Sand นั้นมีโอกาสที่จะไปที่58บาทนะครับ ก็มีความหวังกันนิดหนึ่งนะครับว่า จากตอนนี้อยู่ที่44บาทก็จะไปที่58บาทนะครับสำหรับ Sandbox นะครับตัวนี้ตัวสำคัญนะครับวันนี้ก็ลงมานะครับทั้งที่มีสัญญาณดีๆนะครับ ดูนะมีสัญญาณดียังไงฮะก็คือว่าเขามีสัญญาณ ในการเล่น MACD นี้อยู่ฝั่งด้านบนนะครับ เดิมทีอยู่ฝั่งด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นด้านบนก็คือเป็นแนวโน้มกำลังราคากำลังกลับมานะครับ ตัวเส้นสีเขียวก็กำลังอยู่ด้านบนแล้วก็กำลัง จะดีดกลับขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับแต่ราคาในวันนี้คือลบลงไปนะครับ ก็คือลงไปจาก120 บาทนะครับลงมาที่119 บาทนะครับเพราะนั้นก็จะ sideway อยู่อย่างนี้นะครับจนกว่าจะชนตัว กึ่งกลางตัว Bollinger Band นะครับเมื่อชนตัวกึ่งกลาง Bollinger Band เสร็จ ทั้งด้านบนและด้านล่างบีบตัวเข้ามาหากันทีนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจว่าจะดีดพุ่งขึ้นไปที่140 บาทนะครับหรือว่าจะลงมาที่ประมาณ20 บาทนะครับราคาก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Bitkub นะครับต้องลุ้นกันให้ได้นะครับว่าให้เขาซื้อแล้วอยู่เหนือตัวกึ่งกลาง Bollinger Band ให้ได้นะครับ เมื่ออยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะค่อยๆดีดพุ่งขึ้นไปด้านบนสำหรับคลิปนี้เราก็มีให้ท่าน ได้ภาวะพะวงกันนะครับ ว่าจะเป็น Bitkub นะครับ JFIN นะครับหลายๆตัวนะครับ XRP ก็ยังคงบวกและน่าจะเป็นจังหวะเดียวกันก็คือรอตัว BTC นะครับจังหวะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับซิลก็เช่นเดียวกันนะครับซิลก็น่าจะเป็นจังหวะที่จะรอ BTC นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่เหนือตัวที่เราลากเส้นไว้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราลากเส้นเราก็ทิ้งเอาไว้นะครับว่าจะเป็น แนวโน้มใดแล้วตอนนี้ก็คือเขาจะไปชนตรงกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับแล้วก็มีโอกาสจะดีดตัวกลับขึ้นไปที่ราคา 7 บาทนะครับ 6.8 บาทก็ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ เรามีความหวังไว้เช่นนั้นนะครับสำหรับตัวซิลิก้านะครับ โอเคครับทีนี้ก็มาดูสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปกันก็อยู่ที่ตัว USB นะครับก็คือดอลลาร์สหรัฐกับบาทไทยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดีดตัวจะกลับสวิงกลับขึ้นไปด้านบนของกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เมื่อดีดกลับขึ้นไปกึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้ก็จะดีดตัวพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเลยไปที่ 36 บาทนะครับมีโอกาสที่จะไปใกล้ๆ36 บาทนะครับถ้าเกิดว่าสามารถ ดีดตัวพุ่งกลับขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับเป็นเส้นสัญญาณโดจิ กำลังตัดสินใจอยู่จะขึ้นจะลงนะครับถ้าเราดูแนวโน้มทั่วไปก็คือมีโอกาสที่จะลงนะครับเพราะว่า MACD นั้นหักหัวลงนะครับแม้ว่าอยู่ด้านบนของ เป็นแนวบวกนะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับหรือว่าจะมีโอกาสที่หักกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ดูการตัดสินใจของเขานะครับว่า จะตัดสินใจยังไงนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าจะเป็นการกลับราคามานะครับเป็นบวกนะครับหลายตัวก็จะบวกแต่หลายตัวก็บางตัวก็ลบนะครับ แต่บางตัวก็บวกขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ อย่างเช่น BTC ก็บวกขึ้นไปถึง 9,000 นะครับจากเดิมบวกขึ้นไป 11,000 นะครับ ก็เป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับก็คือช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าของศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็จะบวกให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านชอบแนวบวกท่านก็ต้องรอไปซื้อตอนประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มซื้อก่อนนะครับคือจังหวะ ลบของเขานะครับ จังหวะลบอยู่ที่ 2-3 ทุ่มนะครับ แล้วพอจังหวะบวกก็คือตอนเช้านะครับก็อาจจะซื้อทิ้งไว้ตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับแล้วก็มาขายตอนเช้าเมื่อมันเป็นบวกนะครับอันนี้ก็ ทั้งหมดที่ลุงได้ดูได้จับตาดูนะครับก็น่าจะเป็นแนวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากดูคลิปแล้วก็กดใจกดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ เอาไว้มาพบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ